I'm your little butterfly. I never thought I'd fall right through.
ฟุมุฟุมิ Let's Play Thailand.
I fell.
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผมฟุมุฟุมิ Let's Play Thailand ไงโอ้โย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 เต้นปีบอย ก่อนอื่นผมอยากจะอวดชุดมากเลยยังไม่ได้เติมนะเนี่ย ไม่เคยเติมเลย ดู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  ส่วนหัวอ่ะมันมีหลายอย่างแต่ผมอยากใช้อันนี้มากกว่ามันดี ส่วนหัวนี่ มันมีหลายอย่างมากเลย แต่ผมมีน้อยนี่นี่นี่อันนี้คือยากสุด อันนี้คือมันอ่ะ จะพูดไงอ่ะมันไม่ได้ให้ยากหรอกคือมันใน ผมอยากจะพูดว่า เป็น ระดับสูงสุดเหมือนกับพวกเนี้ยมันมีแค่3หน้าระดับสูงสุดซึ่งผมได้หนึ่งในนั้น เสื้อของผมก็กับโปโลมากเลยแจ็คเก็ตก็ยังไม่ได้เลย แต่ผมได้เซตทั้งตัวระดับม่วงแล้วนะ นี่ ควรใช้นี่เหรอไหนนี่ ใช้อันนี้แล้วกัน นี่รองเท้าสีม่วงเอาเป็นว่า ในเมื่อมาถึงตอนนี้แล้วข้ามครับ เอาละ เมื่อกี้ผมข้ามไป ทีมของผม งัวมีแต่คนเฟี้ยวเฟี้ยว เฟี้ยวมาจากไหนกัน โอ้ เอาละ ผมตั้งใจว่าจะลงเรือ ลงเรือลงเรือ
Please head toward the pirate ship. Please head toward the marked location. Number 2. Leave
ก็เป็นว่าข้ามเลยแล้วกัน เอาตั้งใจว่าจะลงเรือแต่ไม่เห็นมีเรือเลย เฮ้ยไม่เป็นไร ดิ่งลงไปเลย แล้วอะไรวะ รถเหรอ รถเหรอ รถจริงดิ รถนี่ รถอะไรวะ กู รถอะไรวะโอ้โหรถบัส <laughs> ง่ายๆรถบัสไอ้สัตว์ <laughs> น่า เรือ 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 ไปไม่ได้อะไม่เป็นไร มันจะมาจอดเทียบท่าตรงนี้ ใช่ไหมโอ้โหมีคนยิงปืนมีคนยิงปืนเก็บของเก็บของรีบเก็บของก่อน ไม่ต้องสนแล้วเก็บของก่อน เก็บเปิดประตู วิ่ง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  มา โอ้ยเพื่อนเอ้ย บักเพื่อน ยิงไม่น่าจะหัวร้อนใส่เพื่อนนะเนี่ย เอาว่ะ เอาว่ะของฟูว่ะ หมายถึงเริ่มฟูนะไม่ใช่ฟู แต่มันก็น่าจะพอฟูอยู่แหละ ต้องฟูมั่งแหละ
Marking target location.
เก็บของ เอาเป็นว่าข้าม เอาละครับทุกคน เมื่อกี้เน็ตปิง ปิงแบบปิงโคตรๆอันนี้คือเราต้องพึ่งเพื่อนช่วยเรา เอาวะ เพื่อนยิงใครวะ ตอนอยู่แบบ กดตรงนี้กดตรงนี้มันจะเป็นไงอยากรู้ปึ๊บ ปืนนิ่งขึ้นปืนนิ่งขึ้น
Please head towards the pirate ship.
ไม่เป็นไรไม่ค่อยสนใจหรอก มันจะระเบิดมาต้องการเป่าสองแต่ดูเหมือนไม่มีสโนว์บอลไอวอลเอ้ยไม่ใช่ไอวอลดิ เล่นฟรีไฟบ่อยเกินไป นี่ถ้าจะใช้ต้องเลื่อนแบบนี้ ปัง โอ้ระเบิดหิมะ อย่า สอง เรือนี่มันดีแบบนี้นี่เอง ยิงเล่นๆไม่มีอะไรทำ งั้นก็ข้าม ทุกคนครับ พวกเราเจอเหยื่อแล้ว ตอนนี้ผมกับเพื่อนไล่ตามเหยื่ออยู่ เหยื่อคนนี้น่าสนใจมากเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีคนยิงปืนเหรอ เอาเป็นว่านี่ไล่ตามเหยื่อก่อน ไปไปไป หายไปไหนวะ เฮ้ยเหยื่อหาย นะ เพื่อนขี่ UFO ผมไล่ฆ่าดีกว่า เน้นคิวเน้นคิว เน้นคิวแล้วก็เน้นปลอดภัย เน้นสองอย่างนี้พอ หยิบปืนกลมาไว้เลย สิ่งที่ต้องมีคือ1อาวุธ2สมอง ไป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  อุ้ยอุ้ยทับตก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  เดี๋ยวเชี่ย ดิงแม่ง สรุปปืนเพื่อนหรือปืนศัตรู The Matrix
Marking target location.
น่ารักว่ะ เกมไส้กรอกเขาน่ารักขนาดนี้เลยล่ะ เพิ่งรู้ ผมน่ะมีกำแพงวอลมาเรียนะจะบอกให้อุ้ยอุ้ย เอ้า เอ้า โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บ อุ้ยอุ้ยนั่งด้วยนั่งด้วยปั๊ม กินอะดรีนาลีน ใช้ปืนตอนอยู่บน UFO ไม่ได้อะ ไหนดูดิ คือ UFO มันดีก็จริงแต่ผมไม่เคยใช้ <sighs> ลง อยู่ไหนวะเอาเป็นว่าข้ามแล้วกันน่าเบื่อเอ้าเพื่อนยิงเหรอ เพื่อนยิงเหรอ เอ้าตัวผมยิงนี่เอง นึกว่าเพื่อนยิงอะไรไป มาเอาระเบิดมาก่อน โอเคงั้นตอนนี้ก็ ข้ามไปก่อนแล้วกัน โอ้ย แตก <laughs> โอ้เพิ่งฆ่าได้คนเดียวเองไม่เป็นไรก็ถือว่าดีอยู่ยังได้ฆ่า เอานี้มาด้วยเอาปืนพกเองมา เอาเป็นว่าเมื่อกี้เพิ่งฆ่าคนไป หลังจากหยุดไปประมาณ3วิก็มีคนมายิงก็เลยฆ่าคนคนนั้นไปแล้ว ข้ามต่อข้ามต่อ ทุกคนครับตอนนี้คือระห่ำมากเดือดมากเลย โคตรเดือด เมื่อกี้นะ เมื่อกี้โคตรเดือดเลย ดีอยู่เพื่อนยังไม่ตายเลยสักคน ส่วนผมก็พยายามไต่เขา <laughs> ไต่เขาแบบ คนขี้ขลาด คือตอนนี้ต้องพยายาม ปลอดภัยไว้ก่อน และตอนนี้ผมจะไปเอา UFO มา
Marking target location.
มาเร็วๆขึ้นมาขึ้นมา ไปกับเพื่อนละ เอาพลังงานหมดเหรอ เชียร์ละ พลังงานสายลุงไม่มีเหรอ เดี๋ยวไปหาพลังงานสายลุงกัน ไม่ได้มีอ่ะ คือตอนนี้ต้องไปหาพลังงานสายลุง โอ้ โหเจอคนเจอคน เชี่ยเสียงปืน อุ้ย ไอ้จับ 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 ไอ้สัตว์ ไม่ไหวละ ยิงแม่ง ปกติไม่ได้ละยิงแม่งเลยใช้ธนูไม่ดี ใช่ผมยอมรับผมไม่เก่งธนูแต่ธนูมันเป็นธนูระเบิดไง เลยเวลาศัตรูหลบอยู่หลังต้นไม้แบบเนี้ยก็จะได้ใช้เพราะว่า มันน่าจะ work เพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะฮะ เอาอะไรวะน่ะโอ้ หมูหรือว่าม้าวะ ม้าเหรอเออม้า น้อง น้องน้องน้องจะระเบิดไหมวะน่ะ เอาง่ายๆคือตอนนี้เข้าวงก่อนใช้น้องให้ แถวนี้ปะ ใช่มันอยู่แถวนี้ในบ้าน โอ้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 ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยอุ้ยเจ็บ เยสที่ชุบ ที่ชุบที่ชุบนี่ไงไอ้ skill ชุบเอามาเลย skill ชุบอะ โคตรจำเป็นโอ้ยโอ้ยโอ้ย อยู่ไหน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  ถือปืนมาจากทางนี้แต่ไม่เห็นตัว โอ้โห ผมไม่ค่อยช่วยเพื่อนเลย เอาเป็นว่าผมให้เพื่อนแบกมากกว่านะ <laughs> ได้ยินเสียงปืนอีกแล้วว่ะแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหนวะ อูตรงนู่นเนาะ อยู่นอกวงเดี๋ยวก็ตาย หลังต้นไม้ต่อไป สวย อุ้ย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  อืม อืม อยู่ไหน โอ้ หิวเลือดหิวเลือดหิวเลือด อืม เย้ ก็ จบแล้ว เก่งเกินไปอะครับเต้นบีบอยด้วย <laughs> โคตรเก่ง จ้า โคตรโก้ชึบ ถึงผมจะเล่นกากก็เหอะนะ น่าจะกาก วันนี้เป็นวันที่3ที่ผมเล่น เพิ่งเล่น3วันจริงๆนะไม่ได้โกหก งั้น ว้าว เออล่ะล่ะ โหได้ระดับมหาแกบ มหาแก๊บ มหาแก๊บ ไม่ต้องไม่ใช่มหากาบหรอกอันนี้มหาแก๊บ โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดแวว เสื้อเหรอ ได้เสื้อด้วย แวว ไหนดูดิซื้ออะไรในร้านได้บ้างไม่ได้ยังซื้ออะไรในร้านไม่ได้ ก็คือตอนนี้ จบไปด้วยท่าเต้นบีบอยแล้วกันโจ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 
ฟุมุฟุมิ Let's Play Thailand.